สวัสดีครับ นี่ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับ ตอนที่ 4 ที่ผมจะคุยกับคุณแบงค์ก่อนที่จะกลับไปเที่ยว
คือฝา
ทุ่งบัวตองแล้วก็น้ำตกแม่สุรินทร์ที่อำเภอขุนยวมจังหวัด
ยแม่สงา
ฝายนาล้อ
แม่ฮ่องสอน
อ๋อฝายอะไรนะ
ก็
ฝายนาล้อ
ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาจนครบ
ฝายนาล้อ
4 ตอน
เป็นกั้นน้ำแม่สงา
กั้นน้ำแม่สงา
ก็คือน้ำแม่สงามาจากน้ำตกผาเสือ
อ๋อที่นี่มาจากผาเสือ
ใช่น้ำตกผาเสือ
แสดงว่าตอนนี้น้ำใสมากเลยนะ
น้ำใสมากเลย ใสเป็นกระจกเลยครับดู
เพราะนั้นเฉลย บอกว่าแบงค์มาบุกรุกที่ป่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
นะ เราก็อยู่ในที่ทำกินที่ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนี้
เพียงแต่ว่าแบงค์เนี่ยเขาสร้างบ้านของเขาให้เป็นป่าใช่ไหม
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่
แถวนี้มาดูเลยครับว่าน้ำใสมาก
โอ้
เนี่ยคือน้ำที่เอาไปใช้
โอ
เห็นไหม้ปั๊มผมอยู่ตรงนู้น
อ๋อปั๊มคุณอยู่ตรงนั้นคุณดูดน้ำจากนี้ไป
ใช่ ดูดน้ำจากนี่ขึ้นไปใช้เนี่ยดูความน้ำดูน้ำที่ครับสมัยของจริง
เฮ้ย เออ แม้คุณก็อยู่กับธรรมชาติจริงนะนี่ถามจริงเคยแอบมาเล่นน้ำแถวนี้บ้างไหมเนี่ย
เล่นว่ายแถวนี้ครับน้ำไม่ลึกหรอกแค่2
เดี๋ยว
เมตรกว่าเอง
โอ้2 เมตรกว่าๆนี่ไม่ลึกนะโอ้
หน้าฝาย ใช่
ฆ่าตัวตายได้เลยนะ2 เมตรกว่าเนี่ยโอ้
ระวังหญ้าหนามนะครับ จะจ้างให้คนเข้ามาช่วยไอ้นี่ไม่รู้จัก
ไม่แน่เนี่ย
แต่ว่ามันเป็นแต่มันเกาะดีเขาชาวบ้านเนี่ยเขาไปต้มน้ำอาบนะผมรู้แค่นั้นแหละ
มันโอ้โหมันสวยมากเลยแบงค์เนี่ย
สวยมาก
มันขึ้นเกาะไปตามต้นไม้
ใช่ มันคล้ายๆกับหน้าตาคล้ายๆที่เขาชอบเรียกว่าไอ้แนบอุลาอะไรนั่นน่ะ
แนบอุรา
แต่ไม่ใช่นะต้นนี้ไม่ใช่แนบอุลานะต้องบอกไว้ก่อน
นี่ทางด้านซ้ายนี่คือบ้านคุณแบงค์นะป่าทั้งนั้นเลยนี่เราจะเดินขึ้นไปข้างบน
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนู้น
มันชันมากเลยเนี่ย
ใช่เนี่ยคือที่ที่น้ำมันขึ้นไปเนี่ยท่อน้ำเนี่ย
อ๋อคุณต้องดูดน้ำนี่ขึ้นไปนี่แบงค์เดี๋ยวไอ้ด้านขวานี่ต้นใหญ่ๆนี่ต้นแหละ
ใช่ ต้นไม้ป่า
อ๋อไม้ป่านะโอเค นี่หลายคนบอกว่าอยากดูทางขึ้นทางลง
ดูซะว่าทางขึ้นทางลงชีวิต มันดี
<laughs> ชีวิต มันชันนะเนี่ยตะวัน
พี่ยังบอกพี่ยังดีนะพี่มาเดินตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งนะถ้าพี่เดินหน้าฝนนะพี่ไหลจากตรงนี้ทีเดียวพี่ลงไปถึงข้างล่างเลย
มันเป็นสไลเดอร์ได้ตรงนี้
สไลเดอร์เลยอ่ะ
<laughs> คุณตะวันคุณถางขาเดินขึ้นไปอ่ะเฮ้ยคุณมาช่วยพี่หน่อยไอ้คุณถือกล้องให้พี่หน่อยเอ้า
พี่หันหลัง ทำนี่แหละ พี่ต้องเดินเกาะๆพี่
เอามา ผมถือกล้องไม่ไหวแล้วครับ อ่ะ ต้องส่งให้คุณตะวันถืออ่ะส่องมาทางพี่หน่อย นี่ครับหลายคนบอกว่า อยากเห็น ถ่ายแต่ฟ้าไม่ให้ดูดินเนี่ยอ่ะก็ไม่ดูดิน <laughs> ว่ามันชันขนาดไหนเขาอยู่ริมผาเนี่ยอ่ะโอเคพอ นี่เดินขึ้นไป ลุยป่าจริงๆนี่
อืม
บอกมาปลีกวิเวกแถวนี้ดีนะแบงค์
ใช่ เพราะพี่ดูสิเนี่ยชาวบ้านทิ้งขยะแบบเนี้ยเห็นไหม นี่ไม่ใช่ผมนะเนี่ยชาวบ้านเอาขวดแก้วมาทิ้ง
เอาพอละ
เนี่ย
คุณขึ้นไปข้างบนเลยไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยว ขึ้นมาก็เล่นเอาเหนื่อยแล้วครับหอบแหก
ใช่จากตรงเนี้ยจากสันฝายอะขึ้นมาจนถึงตรงเนี้ยระยะทางอยู่ประมาณเกือบ70
เนี่ย
เมตร
แล้วคุณก็ดูดน้ำจากฝายเนี่ยขึ้นมานี่
ใช่น้ำเนี่ยคือน้ำที่ดูจากแม่น้ำเลย น้ำสะอาด แล้วเราก็กลับขึ้นมาที่ชายบ้านเราแล้ว
ด้านขวาคือป่าชุมชนด้านซ้ายคือบ้านคุณแบงค์นะครับ
ใช่
เขามีเขตแบ่งแยกชัดเจน
อืม
หลายคนสงสัยมาบุกรุกป่าหรือเปล่า
ไม่นะครับถนนมันกั้นอยู่เห็นชัดขนาดนี้เลยนะครับถนนมันกั้นอยู่ครับ
ถนนกั้นอยู่
เออ
เอาคุณแบงค์พูดกับกล้อง
ครับ
อ่ะ
ก็ยังไงผมก็อยู่ในส่วนที่เป็นพื้นที่ทำกินนะครับแต่ว่าผมมาปลูกป่าให้มันแน่นกลับขึ้นมาคืนในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้ไปอยู่เพราะถ้าป่าจริงมันต้องอยู่ข้างบนนู้น อ่า
มันมีถนนแบ่งแยกชัดเจน
ใช่ถนนแบ่งแยกชัดเจนนี่คือถนนทางขึ้นสวนป่าแหละครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับก็มองไปมันเป็นป่ามากกว่า
ข้างบ้านแบงค์เนี่ย มันมีนกเยอะเลยอะนกอะไรอะมันคุยกันอยู่นะ
เห็นไหมที่เห็นบินบินนะครับเขาเรียกว่านกประหลอดหัวงอก
นกประหลอดหัวงอก
ใช่เป็นนกแบบเนี้ยนกหายากด้วยนะแต่ที่นี่เยอะมากลองมองสินะ
บังเอิญกล้องอันนี้ซูมไม่ได้
แล้วที่เห็น ถ้ามองเห็นวูบวาบวูบวาบไปแวบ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 อะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นเป็นแซงแซวหางบ่วง
แซงแซวหางบ่วง
ก็คือตัวดำๆแล้วมีหางเป็นเส้นยาวๆโค้งๆเออเนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นติดกับที่ทางนี้ไงมันนกมันก็จะมาจากในป่าแล้วก็เข้ามาที่บ้านเนี่ยแหละ
โอ้ โหอยู่แถวนี้เยอะเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ เราไม่ต้องไปเลี้ยงหรอกครับมันมาให้เราดู
เต็มเต็ม
ขึ้นมาบนบ้านจะได้สวยแล้วก็สามารถตัดดอกเอามาใช้ได้ด้วย
เอาดอกไปทำอะไร
ดอกก็ประดับอะครับ
ดอกประดับ
ใช่
แล้วขายต้นด้วยไหม
ต้นไม่
เนี่ยนี่ไม่ใช่ขิงแดง
อันนี้เป็นไอเอื้องไหมนา
เอื้องไม้นาแดง
ใช่
แบงค์เขาบอกมันกินได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมกินดอกมันแต่มันพันธุ์นี้ผมไม่ได้กินนะผมได้กินอีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นสีชมพู
อ๋อ โอ้
อืม
อันนี้ก็เป็นเฟิร์น
อันนี้ไอเนี้ยร่วงลงมาพอมาคราวแล้วเนี่ยดอก
อะไรร่วง
คราวที่แล้วมาก็ครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้นี่ไงกลีบดอกของไอ้อะไรนะทองหลางสีชมพูอ่ะ
ดอกของ อันไหนนะดูในมือ
เนี่ย
นี่กลีบดอกของทองหลางต้นแม่มันอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยครับข้างบนหัวเราเนี่ยแหละครับนี่ไงครับดอกเขาบานอยู่ข้างบน
โอ้
เรามองไม่เห็นแต่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ฟ้า
เนี่ย ทองหลางสีชมพู
เป็นทองหลางเอกวาดอร์
นี่แล้วนี่ไอ้คุณก็ปลูกไอ้นี่อะไรเนี่ยสับปะรด
ใช่สับปะรดอากาศทีแลนเซีย
ทีแลนเซีย
นี่ ใช่
สับปะรดอากาศมันเป็นไงสับปะรดอากาศลองอธิบายท่านผู้ชมฟัง
ก็มันก็จะไม่จำมันก็เกาะอาศัยแบบกล้วยไม้อะครับแต่ว่ามันก็อยู่ญาติเดียวกับบอมมิเลียดหรือว่าพวกสับปะรดสีที่เขาเรียกกันว่าสับปะรดสีนะฮะ
เนี่ย
อืม
อ๋อแล้วคุณนี่คุณเอามาเกาะ
ใช่ครับทำเลียนแบบธรรมชาติไงครับให้เหมือนที่อเมริกาใต้เพราะว่าสับปะรดอากาศเป็น พืชของถิ่นอเมริกาใต้ทางละตินอเมริกาครับ
อ๋อนี่ไงสับปะรดอากาศ
อืม
อ๋อแล้วไอ้ที่ต้นมันไต่ขึ้นไปอันนี้คือ
อันนั้นคือเอื้องโมก
เอื้องโมกนะมันไต่ต้นไม้ขึ้นไปสูงๆ
ใช่ ใช่
เอื้องโมกนะครับ โอ้
นั่น
นี่
เนี่ยแม้กระทั่งบางอย่างผมก็ยังไปหามาปลูกเลยนี่สวยดูแอบอยู่ข้างหลัง
อะไรอะไร
อะไรนะ
อ่ะ
ผักตบชวา
เนี่ยแบงค์มาอธิบายหน่อยดิดอกสวยๆนี่
ใช่
เนี่ยคุณก็อุตส่าห์มาใส่ถังน้ำ
ใช่ไปเก็บไปขอเข้ามาแล้วก็มาปลูกใส่
ผักตบชวาบ้านๆเนี่ยนะ
ผักตบชวาบ้านๆนี่แหละครับ <laughs> ตอนแรกเอามาสามกระถางตอนนี้ดูสิครับเป็น3-4กระถาง
ตามลำคอ ผักตบชวา
<laughs> สามกอแต่มันสวยดีครับมันน่ารักดีปลูกใส่กระถางมันก็มีดอก
แล้วนี่แล้วในกระถางเล็กๆเนี่ย
ในกระถางเล็กๆอันนั้นเป็นเบาบับครับ
มาใกล้ๆ
เบาบับ เบาบับ ต้นไม้ใหญ่
ในกระถางเล็กๆอันนี้คืออะไรนะครับ
เป็นต้นเบาบับครับ
ต้นเบาบับ
เบาบับ
พี่ไม่เคยได้ยินชื่อ
ไอ้ต้นไม้อ้วนๆน่ะที่เราเห็นในมาดากัสการ์
อ๋
อืม
อนึกออกแล้ว
อืม
คือลักษณะต้นมันเป็นไงนะ
ป่องป่อง
ต้นมันป่อง
เออต้นมันป่องป่องเหมือนต้นชวนชมโขดอะที่ว่าเขาเรียกชวนชมโขดกันนะ
ๆอ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตปลูกกัน
เหรอ
อืม
พี่จะขอซื้อสักต้นคุณจะขายไหมเนี่ย
อ๋อถ้าพี่จะเอาเดี๋ยวผมแบ่งให้
พี่พูดเล่นเอาเป็นว่า มีขายไหม
ไม่ผมไม่ปกตินี่มันมีน้อยไงเขาให้ผมมาแต่ว่ามันมีที่อื่นขายเยอะแยะเดี๋ยวผมแนะนำให้ได้ครับ
อ๋อ โอเค
อืม
นี่แล้วในตะกร้าเล็กๆนี่อีกอะไร
อ๋ออันนี้ป้าเป็นต้นไม้จากมิตรสหายที่กรุงเทพครับอันนี้เขาเรียกว่า Portlandia grandiflora เออเป็นญาติเดียวกันกับสกุลกาแฟ แล้วก็พุทธครับ
อ๋อมันเป็นญาติกับกาแฟกับพุทธ
ใช่ มันเป็นเขาเรียก Portlandia ดอกก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกาแฟพวกกลุ่มเดียวกับกาแฟเลยตอนนี้
แล้วคุณปลูกไว้เพื่อ
อันนี้ผมจะปลูกไว้เพื่อประดับเพราะว่าผมยังมีจำนวนน้อยไม่มากพอที่จะจำหน่ายอะครับ เพราะว่ามันมีที่เขาให้มาอีกมีคิวบาโนล่า
คิวบาโนล่าอะไรคุณชื่อเอาชื่อแปลกไปแล้วไปชี้สิ
เออก็ คิวบาโนล่าก็คือตัวนี้ตัวเนี้ย
อ่า
ตัวเนี้ยมันจะดอกเป็นสีเขียวเป็นแตรห้อยหัวลง
โอ้
ก็คืออยู่กลุ่มเดียวกันกับไอ้ Portlandia ตัวนี้เป็น Portlandia coccinea
อืม
สีแดงแต่อันนี้เป็น Portlandia grandiflora เออ
อ๋อ
ส่วนนี้เพิ่งสั่งเข้ามาเนี่ยวันนั้นเขาทำหักมันก็เลยเพิ่งจะงอกอันนี้เป็นน้อยนาสีชมพู
น้อยหนาสีชมพูกินได้ไหม
ใช่ กินได้น้อยนากินได้ปกติเลยครับอโนนาสี pink ครับสีชมพู นั่นแหละเป็นได้พวกนั้น
อาโนนา
ใช่เนี่ยต้นส่วนต้นอันนี้เป็นต้นกรดที่ผมฝนเอาไว้แล้วบางทีฝนจะส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไง
แต่เราไม่มั่นใจไงว่าเราฝนลึกเกินไปหรือเปล่ากลัวว่าลูกค้าเอาไปแล้วเดี๋ยวเขาทำตาย
อันนี้คือต้นกรดคือ Tower Tree เนี่ยนะ
ผมก็เลยมาปลูก ใช่ใช่
เวลาเม็ดมันเป็นแบบนี้
ใช่
ที่แบงค์มีขายอยู่ตอนนี้ยังเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเนี่ยยังติดอยู่อีก2-3เจ้าเนี่ยครับยังหาให้ไม่ได้เลยไม่มีเวลา
โอ้ไม่มีเวลาแต่ว่ามันยังพอมีอยู่ใช่ไหม
ยังมีครับเมล็ดยังมีอยู่แต่ต้องไปหาดูก่อน
อ๋อ
นั่นนะฮะก็นะเห็นที่เป็นกำแพงนั่นแหละครับใช่หมดเลยต้นกรด
โอ้ที่เป็นกำแพงนะ กล้องอันนี้ซูมไม่ได้นะครับก็นั่นแหละที่เห็นนั่นนะครับต้นสูงสูง ต้น Tower Tree ก็เป็นไม้ป่าแถบถิ่นไหนนะ
อเมริกาใต้ครับ
ของอเมริกาใต้
บราซิล
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยว
นี่ก็จะพาไปดูอะไรอีกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่วันนี้เดินโล่งวันนั้นมาเนี่ยเดิน
จาก แค่ 2 เดือนเองอะแบงค์ทำไมคุณขยันจังเลยอะ
เนี่ยโล่งแล้ววันนั้นมานี่ตรงนี้ยังรกต้องเดินลอดๆแล้วมีฝรั่งไส้แดงจำได้น่าจะจำได้จากคลิปที่แล้วที่เดินมาให้กินฝรั่งไส้แดงอะตัดทิ้งไปแล้ว
เอาฝรั่งไส้แดงตัดทิ้งไปละ
ใช่ตัดยอดเพราะว่ามันต้องตัดให้ต่ำไม่งั้นเราห่อไม่ได้ ส่วนนี้วันนั้นไปซื้อมาอันนี้หอมครับ
คือ
จะมาปลูกตรงนี้
เฮ้ยอันนี้สวยจังเลย
อันนี้คือไทรโคเซนทรอนเป็นกล้วยไม้อเมริกาใต้ใบเขาจะเหมือนคล้ายๆกับเป็นเส้นๆคล้ายๆกลุ่มพาราฟาแลนอ่ะ หอมตัวนี้หอมมาก
มันกลิ่นหอม เหรอ
หอม
เออ
ส่วนข้างบนเห็นไหมครับที่ไปติดอ่ะนั่นคือกระเช้าสีดาอัลซิคอเน่
กระเช้าสี
แอฟริกา
มันเป็นไม้พื้นเมืองของ
ใช่ของแอฟริกาเป็นกระเช้าสีดาเป็นชายผ้าสีดาแต่เป็นของแอฟริกา
เหรอ อ๋อ
อันนี้ถ้าอย่างเงี้ยของบ้านเราอันนี้คือหัวเนี้ยตกมานี่ที่
อันนี้ของบ้านเรา
ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อ
อ๋อปีกผีเสื้อนะอันนี้คือของบ้านเรา
ของบ้านเรา
อันนู้นของแอฟริกา
ของแอฟริกานะถ้าสวนอันนี้ของมาดากัสการ์อยู่นี่
คุณ นี่
นี่อัลซิคอเน่มาดากัสการ์
อันนี้อะไรนะ
อัลซิคอเน่เหมือนกัน
อาซิโคนี่มาดากัสการ์
มาดากัสการ์
คุณต้องเอาเชือกผูกใบมันไว้เพื่อ
ตอนนี้ล้างมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวใบมันจะตกลงมาแล้วมันจะไม่ติด
แล้วอันนี้อะ
อันนี้หูช้างไทย
หูช้างไทย
ใช่เพิ่งจะมาปลูกไว้
แล้วอันนี้
แคทริยาครับโทษครับ
แคทริยา
ใช่
คุณก็มามัดอย่างนี้เลยนะ แล้วตรงโคนนี่เล็กๆเนี่ย
<laughs> อันนี้เอื้องคลั่งสายน้ำคลั่งสั้น
อ๋อสายน้ำข้างสั้นโอเค
ใช่
ที่เขาไปผสมกับโอโน่แล้วออกมาเป็นเนสเตอร์นะครับ
ใช่เป็นเนสเตอร์
อ่ะ เนี่ยสภาพบ้านของคุณแบงค์เนี่ยนะครับ เวลากลางวันเนี่ยมันก็โอเคเลยนะมันน่าอยู่มากเลยนะครับแต่ว่าหลายคนก็ถามมาว่าแล้วเวลากลางคืนล่ะครับมัน วิเวกเหวงโหวงกลางป่ามีเสียงกิ่งไม้ใบไม้ตกมันก็น่ากลัวคิดเป็นผีคิดเป็นงูคิดเป็นอะไรก็ได้หมดคุณแบงค์มีวิธีการคิดยังไงถึงทำให้ตัวเองเนี่ยไม่กลัวอะไรเลย
คือจริงๆจะต้องบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยกลัวกลัวเหมือนทุกคนนะครับมีความกลัวแบบทุกทั่วๆไปแต่สำคัญสุดก็คือเมื่อวันหนึ่งเรามาถึงในระดับหนึ่งที่เราต้องเผชิญความจริงละว่า เรากลัวสิ่งไหนเราต้องให้รู้เห็นแจ้งในสิ่งนั้น เช่นเรากลัวเราบอกว่าเรากลัวความมืดในความมืดมีอะไรที่ทำให้เรากลัว ถ้าเราไม่เห็นอะไรเรากลัวอะไรอันนั้นเราต้องตอบคำถามตัวเราเองให้ได้เข้าใจไหมครับ ในเมื่อคุณยังไม่รู้เลยว่าในความมืดมีอะไรแล้วคุณยังกลัวอยู่เท่ากับว่าหลับตาซ้อนความกลัวกลัวซ้อนกลัวไม่มีประโยชน์ครับ เราจะต้องให้เราเห็นให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่มีก็คือเรา อุปทานอุปโลกสร้างขึ้นมาเองผีถามว่ามีไหมจริงมันก็มีแต่ว่าเขาคงอยู่กันคนละมุมคนละภพกันกับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คง ไม่ได้ไปลบหลู่หรืออะไรสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีหมดแหละครับมีเหตุมีผลทั้งหมดแหละแต่ว่าสำคัญสุดที่คือเราต้องเห็นให้แท้และเข้าใจโดยจริงๆ ถึงสิ่งต่างๆรอบๆเราถึงจะทำความเข้าใจแล้วก็อยู่กับร่วมกับมันได้อย่างที่เราไม่กลัว ที่จะเผชิญครับ
บางครั้งเจ็บป่วยคุณแบงค์ต้องอยู่คนเดียวเนี่ยตรงนี้คือหลายคนก็กลัว
ครับ
ทำไง
ก็อย่างที่เคยได้บอกไปในเทปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเรารู้อยู่แล้วว่าสุขภาพร่างกายเราเป็นสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะต้องสังเกตตัวเราเองว่าเรา ป่วยอยู่ในระดับไหนที่สามารถที่จะพาตัวเราเองไปหาหมอได้หัดสังเกตตัวเองเหมือนกับที่เราสังเกตทุกวันเวลา ว่าวันนี้เราเดินดีไหมเรามีอาการอะไรสุขภาพเราเป็นยังไงบ้างถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ดีเราก็จะต้องไปหาหมอให้มันทันท่วงทีครับไม่ต้องรอให้เจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นอาการหนักเรานั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะไปรักษาหาหมอได้ทันท่วงทีครับ
พอคุณแบงค์มีคนดูเยอะแล้วรู้จักเยอะขึ้นมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยหายไปเยอะไหมครับแล้วคุณแบงค์จะ
ก็
บอกกับคนที่เขาจะดูเทปนี้ต่อว่าอย่างไร
คือจริงๆอยากจะบอกว่าก็ ยินดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่เพราะจริงๆธรรมดาปกติแล้วชีวิตก็อยู่เงียบๆคนเดียวมานานมากนะครับช่วงนี้ก็จะมีผู้คนมากมายได้บางคนก็บางท่านก็ได้โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับในปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการปลูกต้นไม้ การใช้ชีวิตสันโดษอยู่คนเดียว บางคนก็ถามถึงวิธีการให้กำลังใจอะไรต่างๆอย่างนี้ผมยินดีนะครับที่จะตอบทุกคำถามแต่ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับว่าผมเป็นคนที่อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็จะมีช่วงเวลาที่จะต้องทำงานถ้าสมมุติว่าสะดวกเนี่ยแอดไลน์มาแล้วเนี่ยทักมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยินดีจะไปตอบให้เมื่อมีเวลานะฮะจัดเวลาให้แต่ก็คือว่าไม่ได้ทิ้งไปนะครับ ก็ยินดีเสมอแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับทำงานคนเดียวกลางคืนบางทีมันก็เหนื่อยมันก็อ่อนล้าเพลียบ้างอย่างเงี้ยครับก็อาจจะหลับเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แบงค์มีคนชอบถามเวลาคนเขาไปดูคุณทาง Facebook กันนะครับเขาบอกว่าบางทีเห็นถ่ายรูปเดียวเหมือนมีคนถ่ายให้อ่ะนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวนี่โกหกนี่หว่า
นี่ครับ เนี่ยขาที่สามตาที่สามของผมเนี่ยครับ ไปด้วยกันเนี่ยครับ
ก็คือใช้
ใช้ขาตั้งกล้องครับ และเอาโทรศัพท์เนี่ยครับ
ขาตั้ง
มัดกับหนังกระติกเนี่ยครับ เห็นไหมครับ หนังกระติกผมเนี่ย นี่ครับ มันเป็นวิธีที่ดูบ้านๆมากเลยครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ
แล้วก็เลยได้ภาพเดียว
แล้วก็ได้ภาพเดียว แล้วคุณจะแพนกล้องเนี่ย ไปตรงไหนก็ได้ครับ เนี่ย ดูสิครับ เห็นไหมฮะ แน
แล้วก็วิ่งไป
่ แล้วก็รีบวิ่งไปครับ ไปเก๊กท่าสวยๆได้เลย เนี่ยครับ แนะนำขาตั้งกล้อง เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ
เวลาไปปีนเขาปีนป่าแล้ว
ใช่
ก็หลายคนเอ๊ะทำไมมีรูปยืน
มีรูปยืนคนเดียว
คนเดียวอยู่กลางป่า
ใช่
จริงๆแล้วแบงค์มีพรสวรรค์ทางด้านการถ่ายรูปไปเรียนถ่ายรูปไปไหนรูปสวยๆนั้นเลย
ไม่ปกติผมชอบถ่ายรูป
ใช้กล้องอะไรถ่าย
ก็ดู ใช้กล้องแคนนอนธรรมดาครับ แต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวนี้ใช้โทรศัพท์ถ่าย ขี้เกียจใช้กล้องแล้วมันใหญ่
ครับก็มีพรสวรรค์มากในด้านนี้นะครับขอบคุณคุณแบงค์อีกครั้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับมีคนแบบอยากได้
ขอบคุณมากครับ
Facebook คุณแบงค์บ้างพอจะเปิดเผยได้ไหมครับเปิดติดต่อคุณแบงค์ทาง Facebook ใช้ชื่อว่า
ผมใช้ชื่อภากรวิจิตรโชติเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ให้พี่เข็มช่วยฝากไว้แล้วกันในคลิป
คุณแบงค์ยินดีจะรับเพื่อนทาง
ผมสะกด
Facebook
ใช่ครับแต่กรุณาแจ้งมาด้วยนะครับ
ถ้าจะสัก
ว่ามาจาก YouTube นะครับ ผมจะได้แยกออกว่าเป็นเพื่อนมาจาก Facebook เราไม่รู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ย
ครับครับ
ผมยินดีครับ
กลายเป็นบุคคลสาธารณะไปในช่วงค่ำคืนนะครับขอบคุณคุณแบงค์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แบงค์จะพามาดูต้นอะไรเนี่ย
อ๋อ ผมจะให้มาดูไอ้เครือเนี่ยครับ ที่เห็นเนี่ย ที่ชี้อยู่เนี่ย ที่เห็นมันหนามโค้งๆเนี่ย อันเนี้ย เวลานั่นในฤดูแล้งมันจะออกดอกเป็นสีเขียวครับ เขาเรียกว่าสแกวัน
สแกวัน
ใช่ เราเคยได้ยินนามสกุลสแกวันใช่ไหมล่ะ
สแกวัน
เออ เนี่ยคือสแกวัน
โอ้มันหนามันเหมือน
หนามมันเหมือนเล็บเรียวเลย แล้วเนี่ยถ้าเรา
เล็บเหี่ยว
ใช่ ถ้าเราตัดมันนะ แล้วเราทิ้งไว้ที่พื้นแล้วเราเหยียบนะ ตำรองเท้านี่ทะลุเลยนะครับ นี่
โอ
ดูความคมของมันสิครับเนี่ย
้ เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรต้นนรกแตกเหรอ
นรกแตกมากเลยครับ เพราะผมเหยียบทีนึงนี่ทะลุรองเท้านี่เป็นแผลเลยครับเนี่ย
เหรอ
ใช่ อันตรายมาก
โอ้ต้นมันปีนขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่เนี่ย
ใช่ มันเกี่ยวต้นไม้ใหญ่ มันเป็นเครือครับ แต่เป็นเครือที่มีอายุหลายปี
ต้นมันใหญ่ขนาดนี้
ต้นใหญ่กว่านี้มีครับ ใหญ่เท่าขาเลยครับ ใหญ่เท่าต้นมะกอกอ่ะเนี่ย
อ๋ออันนั้นต้นมะกอก
ใช่
โอ้นี่อันนี้เป็นเถาขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่ครับ แล้วมันจะพัน อันเนี้ยที่เวลาในฤดูฝนมันจะทำกิ่งไม้ข้างบนหักลงมา
โอ้
นั่นเลยฮะ
แล้วก็นั่นคือหน้าบ้านคุณแบงค์ครับผมเอารถมาจอดไว้ตรงป่าช้า
ใช่
คุณต้องขออนุญาตให้คุณแบงค์เดินมาส่งอะ
มันก็
ถึงแม้จะเป็นกลางวันตอนนี้เวลาเที่ยงวันกว่าๆก็ยังไม่กล้าเดินคุณแบงค์ต้องเดินมาส่ง
เอาไว้ผมมาเดิน
ตกลงก็ตัดสินใจให้คุณแบงค์เดินมาส่งแล้วก็คุณแบงค์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวขุนยวมด้วยกันต่อนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทางกลับไปทางเชียงใหม่มิเช่นนั้นคุณแบงค์ก็จะกลับลำบากมิเช่นนั้นผมก็ต้องย้อนกลับมาส่งซึ่งเป็นระยะทางไกลครับ
เนี่ย ดูบ้านคุณอยู่ตรงนี้ใกล้กว่าผมอีกเห็นไหม
แบงค์จะชี้ให้ดูต้นอะไรอ่ะ
ผมจะชี้ให้ดูกล้วยไม้กอแน่นๆเห็นไหม
โอ้ย อะไรเนี่ยกล้องซูมไม่ได้
แต่เห็นเล็กๆเห็นเป็นลายๆใช่ไหมอันนั้นแหละก็คือเข็มหนู
ใช่ อ๋อเข็มหนู
เนี่ยคือเข็มหนูในสภาพธรรมชาติเลยดูอย่างแน่นเลยเห็นไหมครับ
โอ้ อยู่กันอย่างแน่นเลยนะ
ใช่
เสียดายผมซูมกล้องให้ท่านผู้ชมดู
ครับก็เลยไปหาภาพเอื้องเข็มหนูมาให้ดูครับมันเป็นลักษณะแบบนี้ตรงนี้เต็มไปหมดเลยดอกมันก็สวยดีนะครับแต่ดอกมันเล็กๆแต่ในสภาพธรรมชาติเนี่ยแน่นไปหมดเลย
แต่มองเห็นกระเช้าสีดาแห้งแล้วเห็นไหมฮะกำลัง
มันเริ่มแห้งแล้วนะ
น่ะที่มองเห็นติดอยู่ข้างตามครบอะใช่
ชายผ้านางสีดานะ โอ้นี่ต้นไม้แถวนี้นะมี เฟิร์นเกือบทุกต้นเลยนะ
ใช่ทางโน้นกระแตไต่ไม้เห็นไหมครับแน่นมืดเลย
โอ้กระแตไต่ไม้ก็สวย แต่ว่าพอมาข้างล่างนี้ก็คือเนี่ยคือเชิงตะกอน
ครับ
<laughs> โอเค
ดูไว้โอเค
ก็สุดท้ายเนี่ย พี่เข็มก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องของผมแล้วก็ได้ดูชีวิตคุณแบงค์วันนี้ผมต้องตามมาแก้ตัวเพื่อมาเฉลยบางหลายๆอย่างให้กับท่านผู้ชมนะครับว่า ทำไมคุณแบงค์เขาอยู่คนเดียวได้แล้วก็ขอบคุณคุณแบงค์ที่ได้ให้ข้อคิดกับคนดูต้องเยอะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณแบงค์อีกครั้งหนึ่ง
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับลากันตรงนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ถ้าสนใจเรื่องต้นไม้ต้นกรดต้น Tower Tree หรือเอื้องบางอย่างติดต่อคุณแบงค์นะครับตามเบอร์ไลน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ